ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลปู่เจ้าสมิงพรายอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการฮะ
ขึ้นชื่อเรื่องขอพรเนี่ยเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ และก็เรื่องคู่ครองนะครับผม
ใครขอคู่ที่ไหนไม่สมหวัง
ครับ
หรือครอบครัว
ครอบครัว
ถ้าต้องการให้ครอบครัวแบบว่าอยู่ดีๆสามีภรรยาเปลี่ยนไปเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองมาที่ปู่เจ้าสมิงพรายครับร้อยทั้งร้อยว่ากันว่าเห็นผลฮะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเพราะเหล่านี้คือคำบอกเล่าปากต่อปากของคนแถวนี้ฮะ
ว่าปู่เจ้าสมิงพรายนี่ดังมากเลยโอ้จะสำเร็จมากเลยแต่การงานไม่รู้ว่าจะมาขอเรื่องอะไรแล้วก็มาแก้บนมีทั้งมาละครมาลำอะไรเยอะที่ต่างจังหวัดมาเยอะด้วย
มีความเชื่อทางไสยศาสตร์ว่าปู่เจ้าสมิงพรายได้รับการยอมรับว่าเป็นบรมครูทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมวิชาคงกระพันชาตรีและสามารถแปลงกายเป็นเสือสมิงได้ในตำนานยังปรากฏอีกว่าเป็นผู้ทำมนต์คาถาเสกใส่พระหล่อในวรรณคดีไทยเรื่องลิลิตพระหล่อซึ่งถือเป็นวรรณคดีเอกที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากและเคยถูกนำมาใช้เป็นแบบเรียนวรรณคดีไทยอีกด้วย
อ๋อเป็นไม้
ไม่ใช่ปูนนะไม่ใช่ปูน
อันนี้เป็นไม้อันนี้คือองค์ดั้งเดิมของปู่เจ้าสมิงพราย
ครับผม
อ๋อเขาจะเขียนว่าองค์ดั้งเดิมเลย
มา54 ปีก็มีอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเป็นองค์ที่แบบว่าดั้งเดิมมาเลย
ชาวบ้านในพื้นที่ต่างเล่าขานกันว่าความศักดิ์สิทธิ์ของปู่เจ้าสมิงพรายนั้นแรงกว่าน้ำมันพลายศาสตร์แห่งมนต์เสน่ห์สายดำหลายเท่าเพราะปู่เจ้าสมิงพรายบรมครูหน้าเสือนั้นสามารถเป็นผู้สั่งมนต์เรียกผัวเรียกเมียได้ผลชะงักนัก
เชื่อกันว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆถ้าพูดภาษาบ้านๆคือของที่เนี่ยแรงมากๆมาที่นี่อย่างแรกต้องสำรวมกิริยาห้ามลบหลู่โดยเด็ดขาด
ครับผม